โอ้โห
สู้อยู่ในสงครามราคานะครับตลอดอายุการใช้งาน
ใช่ ตลอดอายุการใช้งานนะ
Lifetime Warranty วันนั้นน่ะ
โหเรียกได้ว่าต้องดูเลยโอ้โห
เมตร แรงมาก ตัวนี้
เหลือๆครับพี่เอิร์ธ
อย่าพลาดได้มาดูคันนี้เลย สดสดร้อนร้อนๆเลยนะฮะ หลังเพิ่งจบการประกาศราคานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ MG นะภายในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ ข้างหลังนี้เลยครับ มีกำลังคนดูเยอะแยะเลย
เรียกได้ว่าโอ้โห
MG เอสไฟว์ EV นะ
เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนาะในร่างของรถ
ใช่
เอส ยู วี
ใช่
ที่เราได้ไป
รีวิว preview ต้องเรียกว่า preview ดีกว่านะครับมาเรียบร้อยแล้ว
มาแล้ว อ่า พรีวิวมาแล้วนะครับผม
รายละเอียดทั้งหมดใครอยากรู้นะ
อืม
จริงๆก็มีครบแล้วลองกลับไปดูได้
ใช่
แต่ว่ารอบนี้นะเขาประกาศราคา
ราคา ครับพี่เอิร์ธ
มาแบบโอ้โห สุดๆเลย
พร้อม พร้อมแบบ โอ้โห
สู้อยู่ในสงครามราคานะครับ
ใช่ใช่
ซึ่งผู้บริหารทาง MG พูดเองเลยว่ามันต้องลงไปสู้
อ่ะครับพี่เอิร์ธ
นะครับเพราะว่าส่งประกาศสงครามราคาชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆก่อนที่ไปเรื่องราคา
ใช่ อืม
ไปดูกันก่อนว่ารอบๆคันคร่าวๆมีอะไรบ้างนะไปดูกันฮะ
ไปครับ
ก็มาดูนะ ภาพรอบคันนะเอาแบบคร่าวๆจริงเพราะว่าเต็มๆถอยไปดูที่
อืม เรา พาไปดูกันเรียบร้อยใช่ครับ
ใช่นะครับ มาดูนะครับเป็นอะไรบ้างครับ มาดูอย่างข้างหน้าเนี่ยต้องบอกว่าตัวไซส์รถอ่ะถ้าเทียบก็คือมันคือ MGZS
ครับพี่เอิร์ธใช่ใช่
นะ ZS EV นะตัวเนี้ยน่าจะเอามาแทนเลย
เป็นเป็น เอส ยู วี ไฟฟ้าแทนตัวนั้นเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่เป็นตัวใช่
ใช่ครับ
มันเกิดการผสมผสานนะของ
อืม
MG โฟร์มันผส่มกับตัวที่เป็น
อา
MGZS
feel เหมือนดู MG โฟร์ แบบตัวสูง
ใช่ คือข้างหน้ามันแบบ มันจะดูเป็น MG โฟร์ขยายขึ้นมาและข้างๆ
ใช่ ใช่ไหม
มันจะดูคล้ายๆกับ MG ZS
ไฟก็แบบเหมือนแบ่งเป็นสองชั้นนะพี่เอิร์ธอ่า
ใช่ เป็นสองชั้น มี daytime ด้านบนนะคะ ตรงกลางเป็น headlight
มีแบบนี้ระบาย
อ่า มีช่องระบายลมได้มีกล้องด้านหน้าครับ
ระบายลม
มีระบบ ADAS
ใช่
แน่นอนนะฮะ แล้วก็ขยับมาด้านข้างอย่างเงี้ย
เรียกว่าแบบให้มาครบๆ แล้วก็ต้องย้ำว่าคือสุดท้ายแล้วเปิดเปิดราคา
ใช่
แล้วก็พร้อมจำหน่ายด้วยกัน สาม รุ่นย่อยนะ
ใช่ครับ มีรุ่น D รุ่น X และรุ่น V
รุ่น V นะครับผม
นะฮะ
นี่ล้อเห็นไหมเป็นล้อแบบ
อ่า
two-tone นะ สีดำเงา แล้วก็มีปัดปัดเงานะครับอ่าวันนั้นเราก็ดูพาดู
ใช่
detail รายละเอียด
ใช่
ครบๆแล้วซึ่ง
แต่ว่าย้ำอีกทีนะ ว่ามันเหมือนเล็กนะ
มาดูคันจริงกัน
ดูเหมือนเล็ก
แต่
แต่นั่งสบาย
ใช่ใช่ใช่
นั่งได้ นั่งได้อะอะเนี่ยผมนั่งให้ดูเนี่ยเห็นไหม
คือกว้างขวางนะครับเนี่ยพี่เอิร์ธเข้าไปแบบสบายๆ
เนี่ย
legroom คือแบบเหลือเลย
เนี่ยคือขานี่สอดเข้าไปแบบอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม
อ่า
เนี่ยดูดิ ข้างหลังมีแอร์ให้นะฮะก็มีตัวชาร์จไฟแบบ
ใช่
Type C ให้หลังคา
ไทซีให้
panoramic sunroof
อืมครับพี่เอิร์ธ
ให้มาครบ อย่างเงี้ยคือบอกแล้วมันดูข้างนอกมันเหมือนกับเล็ก แต่จริงๆไม่เล็กขนของได้เยอะใช่แล้วก็ด้านหลังอ่ะพื้นที่ด้านหลังอ่ะก็เยอะเลยนะ
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ พื้นที่ อืม
ใหญ่พอสมควรเลย
ก่อนจะดูพื้นที่นี่ให้ดูด้านท้ายอีกทีเห็นไหม
อ่า
โคมแบบเคลียร์เลน ธีมแบบสีดำแดงนะครับ นี่
ใช่
มีคำว่า
เฮ้ยผมชอบคำว่าตัวนี้คำว่าตัวอี
สีเขียว
วีสีเขียวอ่ะ
อ่าใช่
สวยมากๆนะ
มีกล้อง มีเซ็นเซอร์ มีใบปัดน้ำฝนหลังไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่สามครบ
อ่าแล้วก็ประตูท้าย
นะครับ นี่ไปตรงไหนเอ่ยไปตรงไหนเอ่ย
อ่าแบบไฟฟ้าด้วยนะดูดูดูเป็นนี่นะ
ไฟฟ้า ไฟฟ้านะจ๊ะ
มีไฟฟ้านะจ๊ะใช่
เออเออนี่นี่
วันนั้นน่ะท็อปนั่งสบายๆนะผมก็จริงๆอ่ะถ้าติดอันเนี้ยถ้าเอาอันนี้ออกอ่ะผมก็ยังนั่งได้นะสบายๆคือใหญ่มาก
อ่า อืม ตัวนี้มันก็เป็นแผ่นปิดบังสายตา
ใช่บางสายตานะครับแล้วข้างใต้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น
นะครับ
dual layer
อ่า
อันนี้มันสามารถสอดรองเท้าใส่อะไรไปข้างในเนี่ยได้
แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือ
ใช่อันนี้ก็ใส่เครื่องมือข้างในเนี้ยได้เนี่ย
แยก ช่องอยู่ด้านล่างนะครับ
อ่าเห็นไหม แต่ว่าไฮไลท์จริงๆอ่ะ
ครับพี่เอิร์ธ
มันไม่ใช่เรื่องของตัวรถเพราะตัวรถเราดูไปหมดแล้วใช่
คือ ใช่ คือวันนี้ที่เรารอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมราคาจำหน่ายและเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย
ทางการใช่ ใช่
มาชมคันจริงกัน
คือเราก็เชื่อว่าทุกคนได้ดูไปหมดแล้วล่ะจากรีวิวจากทั้งที่เราทำเองแล้วก็เพื่อนๆสื่อมวลชนพากันไปดูแบบเต็มๆกันมาแล้วนะครับก็วันนี้
อืม ใช่ ใช่ ถูกต้องครับพี่เอิร์ธ
confirm อีกทีว่ามีสามรุ่นย่อยนะครับรุ่น
อืม
D นะครับเริ่มต้นนะต่อด้วยรุ่น X ตัวท็อปคือรุ่น V
อ่ะบอกราคาเลยไหมพี่เอิร์ธ
นะครับ ราคาเนี่ยต้องควักมาดูเลย
ราคา
ไม่น่าเชื่อตัวตาตัวเอง
ท็อปจำตัวเริ่มต้นได้เลย ซึ่งเป็นราคาพิเศษนะครับผมราคาของเขานะเริ่มต้นนะ
อ่า อ่า
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาราคาแบบประกาศทางการก่อน
โอ้โห อ๋อ ต้อง ราคาปกติก่อน อ่า
ราคาประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยคือราคาเริ่มต้นจริงๆแล้วอ่ะ
ครับผม
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะแล้วถ้าเกิดขยับมาเป็นรุ่น
อ่าฮะ
X หรือคือรุ่นกลางนะครับ
อืม
แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อ่าฮะ
รุ่นท็อปสุดรุ่น V อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
อ่า
แต่
แต่
มันไม่พอ
มันยังพิเศษไม่พอ
มันพิเศษซึ่งต้องบอกว่า
อืม
พี่ตุ้มพงศักดิ์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย
ครับผม อืม
ประกาศเลยบอกว่ารอบนี้ MG ต้องสู้เรื่องสงครามราคาแล้ว
พร้อม <laughs> พร้อมอีกแล้ว
นะ
พร้อมอีกแล้ว
มาเลย
อืม
นี่ในงานนะฮะราคาอ่ะเริ่มต้นท็อปบอกไปแล้ว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าร้อย บาท
รุ่น X นี่
อืม
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อ่า
ไม่เอาครับไม่มันเกิน เก้าแสน ขายไป แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
โอ้โห เรียกได้ว่า พร้อมเลยคันนี้
ไม่พอ
มี
นี่มันมีพวกโปรโมชั่นเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยผมดูนะดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปดเดือน
อือหือ
ไม่พอ รับประกันแบตเตอรี่นะแรงเคลื่อนสูงชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน
ตลอดอายุการใช้งานนะ
Lifetime Warranty
อ่า MG เท่านั้น
จะมีใครให้แบบนี้นะครับ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็รับประกันตัวคุณภาพตัวรถที่เหลือนะ นอกจากที่พูดถึงเมื่อกี้
อ่ะ ครับพี่เอิร์ธ
ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล
โอ้โห
บ้าบอไม่มีอะไรอีกอย่างมีเลยนี่ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบคุ้มครองอีกหนึ่งปี ฟรี MG Home Charger หนึ่งชุด
โอ้โห
ฟรีค่าติดตั้ง MG Home Charger ค่าจดทะเบียนและกรอบป้ายทะเบียนและพรมปูพื้น
อ่ะ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน บนท้องถนนนาน ห้า ปี
โอ้โห
เฉพาะลูกค้าที่ออกภายในวันที่ สามสิบ จนถึงก็คือ สามสิบ เมษายน
อืม
และรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
อ่า
อ่าแต่โปรตัวเนี้ยพวกไอ้โปรต่างๆเนี่ยยกเว้นรุ่น D รุ่นเดียว
อืมอ่า
ก็คือถ้าซื้อซื้อ X หรือ V เนี่ยไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้รับไปหมดเลย
ครับพี่เอิร์ธ โอ้โห ก็เรียกว่าต้องรีบมาดูรีบตัดสินใจ
ใช่มีที่ไหนรถเปิดราคาวันนี้ให้โปรแบบนี้
เปิดปุ๊บ พิเศษเลย
ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หาที่ไหน
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับมีให้เฉพาะตัว
<laughs>
MG เอส ไฟว์ EV เท่านั้น
เท่านั้นใช่
นี่คือไฮไลท์นะครับ ต้องบอกเลยว้าวโหพอ ต้องบอกเลย
เรียกว่า
วันนี้พอประกาศราคาว่าพวกน้องๆเซลล์อ่ะ ที่อยู่ในบูธโอ้โหรับรอง
อ่า โอ้โหเขาเรียกว่า มีกำลังใจเลย
รับทรัพย์แนๆโอ้โหขายดีแน่ๆนะครับอ่าอันนี้แค่รุ่นแรกนะ
อ่า ใช่ใช่ อ่ะครับพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวรุ่นต่อไปเป็นอะไรในไฮไลท์ในบูธนี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายไปดูกันครับ อีกคันหนึ่งครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็
สดๆร้อนๆเหมือนกัน
เปิดราคาไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับนี่คือ
เรียบร้อย ถูกต้อง
MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับ เป็นการร่วมมือกันของตัว
ใช่
MG แล้วก็ Alibaba แล้วก็อีกที่หนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับ
ใช่แล้ว อ่า
มีสามอย่างครับก็มารวมกันบอกเป็นรถคันนี้ครับ ต้องบอกว่า
อืม
รถเขาเนี่ย คือมันกึ่งๆนะจริงๆเขาตั้งวางเขาเป็น
ครับพี่เอิร์ธ
ซี เอส ยู วี แต่ว่าไซส์จริงๆ มันคือจะประมาณขยับมาเป็น B
ใช่ไซส์ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่
เอส ยูวีแล้ว ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างทันสมัยมาก
นะครับ อืมถูกต้องครับพี่เอิร์ธ
นะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ โอ้
มีระบบตัวช่วยถอยจอดนะครับ
ใช่เยอะแยะนะครับ
มีอะไรนะ มีโหมด โหมด เหมือนโหมดปู
หมดหมดปู หมด crab crab mode นะที่
cab mode อ่าเลี้ยวสี่ล้อ
ใช่ แล้วก็เลี้ยวสี่ล้อได้ทั้งสองรุ่นด้วยครับ
นะครับ ใช่
คือตัวนี้ให้มาสองรุ่นครับ ก็คือรุ่นเริ่มต้น
อืม
พรีเมียมใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่า แล้วก็รุ่นบนเป็น performance
Performance ใช่แล้วครับ
ใช่ แต่ว่าแค่รุ่นพรีเมียมก็ สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าแล้วนะ
ก็ก็แรงเหลือๆแล้ว
ใช่ทำให้รถคันนี้วิ่งได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลย ตามมาตรฐานเอ็น
ใช่โดยประมาณ
ดี ซี นะ ก็ภาพลักษณ์จริงๆ เราดูไปหมดแล้ว
ถูกต้อง
ดูเราลองกันไปหมดแล้วเนาะ
เราพาไป preview พาไปลอง่ขับสั้นๆ
ใช
ใช้ฟีเจอร์อะไรต่างๆเรียบร้อย
ใช่เอามาดูคร่าวๆกันอีกทีนึงนะครับว่า
ก็จุดสังเกต
มีอะไรบ้าง
สำหรับ สอง รุ่นย่อยเนาะ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็
ครับ
ดูที่ตัวล้อได้เลย
ใช่
ล้อตัวเริ่มต้นจะ คือส่วนตัวดูมันจะสปอร์ตกว่านะครับแล้วก็จะเป็นสี
อืม
ดำเงาแบบไม่ใช่ two-tone นะครับผมแต่ว่าโดดเด่นเลยนี่มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรก Continental นะครับผม
ใช่ คอนตินะของคอนติด้วยนะ
สีส้มด้วย
ใช่ ไม่ใช่แบบว่าทาสีเฉยๆไม่ใช่
ใช่
นี่ขายของคอนติแท้ๆเลย
ใช
แล้วก็มีพวก
่ อ่ะกล้อง
อุปกรณ์ พวกกล้องอะไรพวกนี้นะ
รอบคันต่างๆนะครับผม
เอดาส ครบนะฮะมีครบเลยนะครับ
มาให้ครบนี่
แล้วก็พวกมือจงมือจับอะไร
ก็เป็นแบบฝังเรียบนะครับ เวลาล็อกมันก็จะซ่อนเก็บเข้าไปนะเนี่ยเห็นไหม
อ่าใช่
เนี่ยด้านหลังครับ
ก็ ด้านหลัง
ข้างหลังคาลิปเปอร์เขาก็ทำสีส้มด้วยนะครับผมเป็นระบบดิสเบรกล้อ
นี่ ใช่ แล้วก็ดู
ยี่สิบ นิ้ว
ใช่
เนี่ยด้านท้าย
ท้ายรถมาสวยๆอย่างนี้เลย
เขาบอกเนี่ยไฟท้ายของเขาครับ การออกแบบแบบอะไรนะ เส้นขอบฟ้า
อ่า
นะมันจะแบบคาดยาวทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม
ครับผม นี่แค่รุ่นเริ่มต้นนะ
ใช่
แล้วดูเนี่ยที่ฝาเปิดเขานะ
ซ่อนนะคือเป็นฝาท้ายไฟฟ้าปุ่มอยู่บริเวณตัวโลโก้
นี่ ปกติเราจะต้องล้วงกันอย่างนี้นะฮะ
ไอเอ็มของเขา
นี่กดปึ้งเข้าไปฮะ
ใช่
แล้วก็ท้ายใหญ่มาก บอกเลย
พื้นที่วางของคือแบบว่า วันนั้นที่เราได้ไป preview ครับพี่เอิร์ธเนาะเราโอ้โหกระเป๋าเดินทางเนี่ย
ครับ ใช่ ใส่เต็มไปหมดเลยแล้วก็ตรงนี้มันจะ
หลายใบเลยแบบซ้อนๆกันเข้าไป
เนี่ยใส่ยี่สิบนิ้วได้จริงๆแล้วใส่ยี่สิบนิ้วได้นะ
ใช่ใช่คือแบบเหลือๆเลยนะครับผม
เออนะครับ ก็ ราคาวันที่เปิดตัววันนั้นน่ะ
ราคา หูเรียกได้ว่าต้องดูเลย
วันนั้นน่ะ ที่เปิดตัวนะ
ก็ว่าว้าวแล้ว
นี่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ไม่พอ
แต่แต่วันนี้
ที่งาน
MotorShow สองพันยี่สิบห้า ครับ
ใช่
ลดไปเลย
หนึ่งแสนบาท
ก็เหลือล้านสอง
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท ใช่ โอ้โห
ของแถมยังเหมือนเดิมที่ว่าบอกว่ามูลค่าเท่าไหร่
ถูกต้อง
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ ยังให้สำหรับลูกค้าล็อตแรก
ใช่
ที่แจ้งไว้
อ่ะ ที่ที่เอาเบื้องต้นเลย
อืม
อะไรนะสามวันที่สามสิบใช่ไหม
ครับพี่เอิร์ธ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่สามสิบเมษายนนะครับ แล้วก็ออกรถภายในเดือนพฤษภาคม รับราคานี้ไปเลยพร้อมของแถม
โอ้โห สุดยอดจริง
โอ้โห แต่ว่าคุณต้องมา คุณต้องมาดูก่อน
ๆใช่ และแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่แค่รุ่นเริ่มต้นนะครับที่ที่ทำราคาพิเศษในงานนี้นะรุ่นรุ่น Performance เนี่ยอ่าราจากราคาล้านเจ็ด
ใช่ครับ รุ่น Performance ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ก็ลดไปอีกหนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
โอ้โห เรียกได้ว่า MG มาในงานครั้งนี้นะ MotorShow ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เรียกว่า
ใช่
พร้อม
เจ็ดร้อยกว่าม้าเลย
เออพร้อมสู้จริงๆนะพี่เอิร์ธ
All wheel drive เจ็ดร้อยกว่าม้า
เออใช่ใช่
ล้านล้านเจ็ดอะ
อ่ะ
ล้านเจ็ดมีทอนด้วยโอ้โหน่าซื้อมากๆครับ
ถูกต้องถูกต้องนะครับผม
แต่ว่าอยากให้มาดูเองอะ อยากให้มาลองนั่งดูนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ข้างหลังก็น่าจะมีตัว
โอ้ยมีครบ
ให้เทสได้ด้วยครับก็ลองเลือกดูนะครับ
หลากหลายครบทุกรุ่น
มันจะได้ดูเลยว่ามันแบบคุ้มราคาหรือเปล่า ขนาดตอนแรก
มาลองดูคันจริงอ่ะ
ตอนแรกก็ว่ามันโอเคแล้วนะ
อ่ะใช่
มาลดในนี้อีก
ลดอีก
โอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่นะ
ต้องบอกว่าพิพิเศษเลยเฉพาะเฉพาะในงาน MotorShow สองพันยี่สิบห้า
ใช่
นะ
อ่า แค่นี้ยังไม่พอ
อ่า
บูธนี้ไม่ได้มีแค่นี้
ใช่
รถไฟฟ้าเต็มบูธหมด
จ้ะ
แล้วก็รถไฮบริดก็ยังมีนะครับแบบมีรุ่นไหนบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวไปดูนะฮะ มาต่อที่คันนี้ดีกว่าครับ นี่ต้องบอกเลยจอดหน้างานแบบหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ
อ่ะใช่ครับพี่เอิร์ธ
นี่คือ เอ็ม จี โฟร์ ครับ แต่ว่าเป็นรุ่นพิเศษ X Power ครับ ตัวแรง สี่ร้อยสามสิบห้า
อ่าอ่าฮะ
แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร
โอ้โห
แรงมากตัวนี้เรา test กันไปเรียบร้อยแล้ว
เหลือเหลือ
จะได้รู้ว่ามันแรงจริงๆนะครับ แบบศูนย์ถึงร้อยแบบ
อืม
สาม วิกว่าอะไรเงี้ยแบบโหเท่มากๆครับ
โอ้ครับพี่เอิร์ธ
ก็แต่ว่าอันนี้เขาจะแต่งนะ เป็นสไตล์แบบเขาเรียกอะไรอะสไตล์อะไรอะ
ใช่ รถ
มันมีตา เอ็มจีใหญ่ๆขนาดนี้
เหมือน มันก็เหมือนแบบรถสนามเหมือนกันนะพี่เอิร์ธมามีแบบพวกโลโก้
อ่า อ่า
อะไรต่างๆนะครับผม
แต่ว่าชุดแต่งอ่ะมันคือของเดิมนะ ต้องบอกว่าชุดแต่งไอ้ที่เป็นเป็นแบบหลักๆ
อ่า
คือของเดิม
แต่
หลังคาดงหลังคาดำอะไรพวกนี้ของเดิมหมดนะครับ
แต่หลังๆมันจะเป็นเหมือนตัวสติกเกอร์อ่าตกแต่งลวดลายเขา
สติกเกอร์อย่างเดียวนะครับอ่ะ ให้ลองดูอ่ะข้างๆเนี่ย เนี่ยล้อก็ล้อเดิมนะครับ แล้วก็
ใช่
ตัวคาลิเปอร์เบรกสีส้ม X Power
สีส้ม Power
อันนี้เรียกว่าเหมือนเดิมเนี่ยนะเนี่ยมีอันนี้น่าจะเป็นสปอนเซอร์เขานะ แต่งเหมือน racing นะ
ใช่
รถ racing รถ่แข่งอะไรพวกนี้ป่ะ
ตางๆเหมือนรถสนามหน่อย
เออนะ
นะครับ
เนี่ยก็ราคาคันนี้ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
หนึ่งล้านแสน
ตัวนี้ไม่ได้ลดนะ
ถูกแต่ตัวที่ลดเรียกได้ว่าเฉพาะในงาน MotorShow นี้เท่านั้นนะครับก็คือเป็นรุ่น
เออ ใช่ ใช่ครับ
Standard Range รุ่นดีนะ
อ่ารุ่นดีรุ่นดีนะ
ราคาเรียกว่า โอ้โห พิเศษสุดๆ
ลด ลดแบบ โอ้โห
จากเขาเรียกอะไรจากเลขเจ็ดลงมาเหลือห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อ่า
บาทพี่เอิร์ธ
ใช่ แล้วก็ตัวถ้าเป็น
โอ้โห
long range น่ะ
Long Range รุ่นดีเหมือนกันนะครับผมราคาจาก
อ่า
เจ็ดแสนหกหมื่น กว่าบาทเนี่ย
ใช่
ลงมาเหลือ หกแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
อ่านี่ก็คือตัวอย่างนี้
อ่า
ตัวนี้อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจ ตัวนี้รุ่น
อันนี้ Long Range
ตัวนี้เป็น long range อันนี้ตัวน่าจะเป็นไม่ใช่ตัวดีมั้ง
ใช่
หรือเปล่า
ใช่นี่ตัวตัวนี้เลยพี่เอิร์ธเนี่ยราคา
ไม่ใช่
เจ็ดแสนหกหมื่น
อ่า ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวดีนี่
อ่า
ลดลงมาเหลือ หกแสนหกหมื่น
เออลดไปแสน แสนนึงนะ
โอ้โห
โอ้ แต่ถ้าเป็นตัว standard นี่น่าจะแสนห้า
เรียกว่า ใช่พี่เอิร์ธ
เยอะมาก
ลงมาเรียกว่าโอ้โหเลขเริ่มต้นนี่โอ้โห
ใช่
พร้อมพร้อมอีกแล้วอันนี้ก็พร้อมสู้
พร้อมสู้พร้อมสู้ พร้อมสู้ครับอาวุธเพียบนะฮะ
โอ้โห ก็มาดูคันจริงนะ
อ่า
ที่บูธ MG ได้เลยนะครับผม
ใช่รับรองว่าแล้วตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ อ่า รถไฟฟ้าแบบขับเคลื่อนล้อหลังนะ
อ่ะใช่
ซึ่งประเทศไทยมีน้อยนะ ที่จะขับเคลื่อนล้อหลัง
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าใช่
ขับล้อหน้าหรือไม่ก็ขับสี่ล้อไปเลย
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัว เอ็ม จี โฟร์ นะ ยังมีรุ่นอื่นอีก
อืม
มีรุ่นไหนไปดูกันครับ ถ้ามาแล้วนะอย่าพลาดได้มาดูคันนี้เลยครับ
ครับพี่เอิร์ธ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กไหมพี่เอิร์ธเรียกน้องเล็กได้ไหม
น้องเล็กไหมก็เล็กก็ได้นะ เพราะว่านี่คือคันที่
อ่า
เป็นระบบไฮบริดนะ แล้วก็คันเล็กที่สุดในค่ายแล้วนะนี่คือเอ็ม
อืม อ่า ครับผม
จี สาม Hybrid Plus ด้วยนะครับ
สาม ใช่
เพราะว่าใช้ระบบไฮบริดที่ให้ความประหยัดมากๆคือไม่ได้จากแรงอย่างเดียวนะ
อ่าฮะ
รถคันนี้ไซส์แค่นี้ร้อยกว่าม้าร้อยเก้าสิบกว่าม้านะ
อืม โอ้โห
นี่คือร้อยเก้าสิบกว่าม้านะ แล้วก็ให้ความประหยัดอ่ะจากที่ test รอบก่อนอ่ะ
ครับพี่เอิร์ธ
จากเชียงใหม่วิ่งมากรุงเทพระดับสิบเก้าถึงยี่สิบ
อืม
กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้ก็วิ่งทางไกลสบาย
ใช่ แล้วก็ล่าสุดพี่เพิ่งเอารุ่นนี้ไป test
ๆอืม
ที่แต่งเนี่ยแบบแต่งคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้สีนี้นะ
ครับ อ่าอ่าครับ
อีกคันหนึ่งสีขาวแต่
สีขาว
อาจจะแต่งแบบนี้แหละ คล้ายๆกันอย่างเงี้ยแหละ เบรกเป็นของ Run Stop ช่วงล่างเป็น
อ่า
Profender อะไรพวกนี้แล้วก็เปลี่ยนนู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
แต่นี้น่าจะแต่งเยอะกว่านะ ถ้าเท่าที่ดูนะ
ใช่ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเห็นเลย
อ่ะมาดูอ่ะ
มีชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็ตัวรถน่าจะ
เออน่าจะเพิ่มใช่ อ่า
wrap เป็นธีมสีแบบขาวแดงเนาะเหมือนเหมือนรถสนามหน่อย
อ่า ถ้าเข้าใจไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะ
ใช่ใช่ใช่
รถน่าจะเป็นสีดำ
ใช่อ๋อแบบ
อ่า แล้วก็ใส่ตานี่อันนี้สติกเกอร์แน่ๆ
เฉพาะ เฉพาะส่วน
อันนี้คือเอารุ่นดี
อืม
คือรุ่นเริ่มต้นมาแต่ง อ่าก็ราคาเริ่มต้นมันแค่ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
อ๋อ เก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ
นะครับ อ่ะ นี่เห็นปะสวยๆอย่างนี้เลย เอาคนมาแต่งมามาดูเลยไหมเนี่ย
นี่ไงป๊าบ
เอ๊
Daydream Drive นะครับผม
เห็นป่ะ แต่งเลย
ด้านล่างนี่พี่เอิร์ธท่อท่อ
เออท่อใหม่นี่
นี่อัปเกรดด้วย
ชุดนี้ใหม่นะ น่าจะใหม่นะ
ไม่แน่ใจว่าเฉพาะพักปลายหรือว่าทั้งเส้นนะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เออเป็นสแตนเลสนะครับผมเนี่ยไหมมีสเกิร์ตหลังเนี่ยดีไซน์แบบ
อ่ะ อ่า
diffuser ครีบแบบใหญ่
อ่า เอาเอาเจ้าตัวมาคุยไหมเอาตัวมาคุยไหมอ่ะสักครู่นะสักครู่นะ
ๆเออเรียกได้ว่าเราเชิญกันมาสดๆเลยนี่สวัสดีครับโอ้โห
มารีบสวัสดีครับผม
คืออันนี้ต้องแนะนำก่อนนะนี่น้องตี้จาก Daydream Drive
อ่า
ครับผม
นะครับ เป็นคนออกแบบการแต่งคันนี้เลย
ก็ไม่ไม่เรียกว่าออกแบบดีกว่าพี่เรียกว่าแบบว่าจับยำรวม
อ่
อ่า
อ่า จับยำรวม
าครับผม
คำถามแรกที่เมื่อกี้ท็อปถามไว้ว่า
ครับ
ท่อท่อ
ท่อเนี่ย
อืม
มันทั้งเซ็ตไหม
อันนี้ ทำอะไรบ้างครับพี่ตี
อ่าท่อไอเสียคันเนี้ยที่เปลี่ยนแค่หม้อพักปลาย
อ่าครับผม
อ่าก็คือไม่ได้ตัดต่อเนาะเดินหน้าแปลนเข้ากับเดิมโรงงาน
อ่า
ท่อนกลาง standard มี cat มีอะไรครบหมด
อ่าฮะครับ
อาจจะเปลี่ยนหม้อปลายจากไส้ย้อนให้เป็นไส้ตรง อ่าหวังว่าซุ้มเสียงจะทุ้มหน่อยใช่ไหม
อืม อ่า
อืม
เงียบกิ๊บเลยรถไฮบริด
อ่า
<laughs> อ่ะ
อ่านะแต่มันต้องมีทรงมันต้องมีทรงมัน
ต่อมีอะไรอีกอ่า
ใช่ใช่
ต้องมีทรงหน่อยครับ
เอาเล่าหน่อยคือคิดยังไงอยากจะแต่งรถคันนี้
อ่าจริง
กว่าจะออกมา
ๆ จริง ๆ แล้วรถคันเนี้ยเออจริง ๆ แล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่ตี้เหมือนว่าได้ได้คุยกับทาง MG อะเนาะว่า
ครับผม
บังเอิญว่าเขาอะ
อืม
มีคันเนี้ย
อ๋อคันนี้
แข่ง Gymkhana
อ่าฮะ
อ่าอ่า
อ่าใช่ไหมใช่ไหมก็เลยบอกว่าปกติก็แข่ง
อ่าอ่าอ่า
Gymkhana อยู่แล้วแล้วคนที่รู้จักตี้จะรู้แล้วว่าตี้ขับ
ครับอ่า
Gymkhana ตี้ก็เลยบอกว่า
ครับพี่ติ
เฮ้ยเราก็ขับพวกรถ compact car อยู่แล้วก็เลย
อืม
อ่าฮะ
อยากลองตัวนี้เอามาทำเขาทาง
อ๋อ
MG เขาก็บอกว่าเอาลองไปทำดูไหมล่ะอ่า
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ จัดทรงตามสไตล์เราเลยว่าเราชอบแบบไหนเราชอบให้มันซิ่งเป็นทรงไหนองค์ไหน
อืมอืมอืม
เอาเลยเขาเปิดโอกาสให้
อ่า
ก็ได้มาเป็นท่าเนี่ย
อืม
อ่า
แต่ทั้งหมดเนี่ยบอกก่อนที่ทำแค่เจ็ดวันนะ
อ๋อ โอ้โห
เฮ้ย
มีเวลาทำแค่เจ็ดวันก่อนงาน
แต่ออกมาสวยขนาดนี้นะ
ใช่
ใช่
โอ
ใช่
คือดูแบบ fitment ดูแบบภาพ
้
ใช่
รวมคือดูแบบซิ่งดูสปอร์ต
คือ
อ่า
มาก
ก็มันก็มันก็จะเป็นแนวเหมือนว่าแนวแบบวัยรุ่นเล่นรถอะนะอ่าวัยรุ่นเล่นมันก็จะเป็นแบบเด็กเหมือนเด็กมหาลัยแต่งรถคันหนึ่งในงบรถห้าแสนกว่าบาท
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็จะเป็นทรงประมาณอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ
อ่า มันก็เป็น nature ตัวเราประมาณนี้ครับผม
ครับผม อ่า
ตีเล่าให้ฟังหน่อยดิโดยคร่าวๆว่ารอบๆคันนี้ใส่เปลี่ยนอะไรไปบ้าง
ครับ จริง ๆ แล้วหลักๆครับตัวรถอ่ะอ่าคุยอย่างนี้ก่อนเรื่อง performance standard หมดนะ
เหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิมหมดก็คือเป็นเอ็ม
อ่ะครับ ครับผม
จี สาม Hybrid ธรรมดาเลย แ
อืม
อืม
ต่ว่าเรื่องรอบคันเนี่ยชุดแต่งภายนอกก็คือก็ใส่พวกสเกิร์ตรอบคันพวกอะไรให้ให้มันมีองค์หน่อย
อืม อ่า
อ่าแล้วโดย
อืม
ชุดสเกิร์ตหลังที่มันทรงเหมือน diffuser เนี่ยเออมันมันหล่อดี
อ่าใช่โหด
ผมหล่อมาก
อ่ามันต้องมีเนาะใช่ไหมครับผมแล้วก็เออเรื่องมันจะไปหนักช่วงล่างหน่อยเนาะคันนี้เนาะ
ๆอ่า อ่า
อ๋อ Profender
อ่าใช่ ใช่โช้คใส่เป็น Profender รุ่น Drift
อ่าฮะอ่า
อืม
ซึ่งซึ่ง
ครับผม
ซึ่งคือเขาผลิตสำหรับ เอ็ม จี สาม อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าโช้คตัวเนี้ยณวันนี้ยังเป็นโช้คที่เป็น
อืม
standard ที่มีขายอยู่
อืม
อ่าฮะ
ซึ่งคุยกันตรงๆว่าเดี๋ยววันหนึ่งที่เราจะต้องไปแข่งมันไม่พอ
อ่า
มันจะต้องอัปเกรดอีกอีกแก๊กหนึ่งอ่าแต่วันนี้เป็นท่านี้ก่อนนะครับผม
อ่า อ่านึกออกนึกออกอีกแก๊งหนึ่ง อ่าฮะครับ
อืม
ส่วนเรื่องล้อก็เลือกเป็นล้อ Rotiform กำลัง
อืม
อืม
ฮิตนะอ่าก็อ่าก็ต้องนิดนึงนะ
ใช่ใช่
ก็ใส่เป็นล้อ Rotiform ดี ที เอ็ม เป็นขอบ สิบเจ็ดนิ้ว
อืม
อ่าฮะครับผม
นะครับผมว่าตี้ไม่อยากใส่ล้อใหญ่ไป ยางก็รัดเป็นโยโกฮาม่าแอดแวน
อ่าฮะครับผม
เอ ดีศูนย์แปดอาร์ เอส
อืม
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นประมาณนี้ไปก่อนว่าอาจจะอัปเกรดเป็นอีกรุ่นที่สูงกว่านี้อีกอ่าประมาณนี้
อ่า อ่าอันนี้ก็แบบเหมือนแบบเบื้องต้นเนาะจัดทรงลงล้อ
ใช่เพราะเพราะมีเวลาทำเจ็ดวัน
<laughs>
แล้วเบรกก็ใส่เป็น
โอเค
Run Stop อ่าครับเป็น
อ่าครับผม
เออหน้าสี่ pot หลังสอง pot
อ่าฮะครับ
จานหน้าก็ขนาด สามร้อยสามสิบ มิล จานหลัง สามร้อยยี่สิบ มิล
อืม
อืม
ก็เต็มล้อ สิบเจ็ด พอดี
อ่า
อ่า
นะครับผม
ก็ออกมา
ข้างในมีเปลี่ยนไหม
ข้างในก็ในเมื่อถ้าจะเป็นรถไปวิ่งจริงข้างหน้าแล้วเบาะเดิมเอาไม่อยู่เพราะตัวเราจะหลุด
อย่างที่เห็น
อืมอืมอืม
อ่าใช่ใช่
ก็ใส่เป็น Recaro full bucket seat ไปเลย
อ่าไปมีมายัง
ใส่แล้ว
ไปอ่ะมาดูหน่อยมา
ไปแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ดูหน่อยพามาดูหน่อย
เปิดดูได้ไหมเปิดดูได้ไหม
เปิดได้รถไม่ได้ล็อก
นี่เลย
อ๋อ
นี่
ใช่
อ๋ออัปเกรด
อันนี้โอ
ใช่ เบาะก็เป็น
้
Recaro เอส พี จี เอ็น จะเป็นตัวใหญ่นิดนึงนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็
หลังแข็งมาเลย
ใส่ใช่หลังแข็ง full bucket seat เลย แล้วก็
อืม
ใส่คู่กับรางเป็นรางยู Recaro เนาะราง Universal ทำขายตรงรุ่น
อ่าอ่าอ่า
เอ็ม จี สาม
ครับผม
นะครับผม แล้วก็ใส่ belt Takata สี่จุดเพิ่มไปด้วย
อ่า
อ่า มันจะได้แน่นกว่า
อ่า
สาม จุดเดิมโรงงาน
ครบครบ
อ่าก็เปรียบเทียบได้ฝั่งนู้นคือเบาะ
เบาะเดิม
แบบเดิมเบาะเดิม
บ่อเดิม
ใช่ครับ
อันนี้นี่คือ
อืม
เป็นเบาะเบาะแข็งหน่อย
เบาะใหม่
ซึ่ง
Recaro
ซึ่ง position การนั่งจะเตี้ยกับเบาะโรงงานอ่ะไปอีกสองนิ้ว
ใช่ อ่า
อ๋อ
ตัวเราจะจมๆหน่อย
อืม อ่ะใช่ใช่ถูก
อ่าประมาณนั้นครับผม
อ่าโอเคแต่ว่า
โอ้โห
ต้องบอกว่าถ้าเกิดจะเอาไปแข่ง gymkhana อีกรอบนึง
ครับ
ตี้ก็ต้องเอาไปแต่งเพิ่ม
ก็เราต้องมีอัปเกรดขึ้นอีกพอสมควรอีกหลาย
อืม พอสมควร
อ่ะ
อย่างใช่แต่
เลยใช่ไหม
ครับผม
แต่ภาพรวมมาโชว์ในงานมันก็มันก็เป็นเป็นสีสันให้บู MG เขาอ่า
อ่า อ่ะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ได้ก็นี่เดี๋ยววันที่ตี้ไปแข่งเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งว่าตี้ทำอะไรเพิ่มกับคันนี้ไปอีก
อ่า
ได้
อ่าใช่
นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ตามไปดู
ได้เลยครับยินดี
ผม
ตามไปดู
ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณตี้ด้วยเช่นกันที่มาช่วยอธิบายเรื่องของคันนี้นะครับขอบ
ได้เลยครับยินดีครับผม
ใช่
ได้เลยขอบคุณมากครับ
ฝากน้องคันนี้ด้วยได้เลย
ได้เลยครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณคั
บ
ครับขอบคุณ
รับ
อ่า
ครับ
ก็น่าจะครบถ้วนเนาะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปคันอื่นต่อว่ามีอะไรบ้างฮะ
ใช่ ไปครับ
แต่ถ้าใครนะครับบอกว่ายังอยากใช้เครื่องสันดาปปกติอยู่นะยังแนะนำคันนี้ได้อยู่นะฮะ
อ่ะ ก็ยังมีให้เลือก
ใช่ครับนี่คือเอ็มจี
นะครับผม
ไฟว์ นะครับแต่เป็นรุ่นโปรนะเป็นก็คือมันจะมีการตกแต่งพิเศษเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นที่นิยมนะเพราะว่าเอาต้องบอกว่าเป็นรถซีดาน
ครับพี่เอิร์ธ
compact ซีดานที่แบบสวยอ่ะมันยังเป็นแบบ
ใช่ คือดีไซน์เขาล้ำนะพี่เอิร์ธเนี่ย
ใช่เขาดูเขาล้ำอ่ะ
ด้านหน้าคือเป็นเอกลักษณ์มากๆชุดกระจังหน้านี่คือแบบใหญ่แบบแล้ว
แล้วดูเนี่ย
แล้วเขาใช้มันไม่ใช่โครเมียมแบบที่เราเห็นแบบเงาๆกันนะพี่เอิร์ธ
อ่ามันเป็นลมดำลมดำหน่อยอ่ะสีดำดำ
เออลมดำออกทองทองอ่ะ
ตัวนี้ด้วยนะเนี่ยตัวนี้ด้วยนะทั้งหมดเลยนะ
ใช่เนี่ย แยก
เออสวยมากแล้วก็ตา
สวยงามโดดเด่น
MG สีดำ
ใช่ครับ
โอ้เท่แล้วก็ชอบความเป็นฝากระโปรงอย่างเงี้ย
เนี่ยมันมี
มันเป็นเหลี่ยมๆแบบ
มี curve มีแบบ
มันดูมีเออมันมีคมอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่แบบอะไรนะแบบเรียบๆเฉยๆนะเออเป็นดีไซน์ของเขานะครับ
เรียบๆธรรมดามันดูธรรมดาไปอ่ะเนี่ยดูดิข้างๆเขาจะแต่งเป็นแม็กซ์ลายใหม่สีดำนะตัวนี้เนี่ยแล้วดูดิมันจะมี
สี
เป็นมิติมิติตรงนี้หน่อยนะเนี่ยมันจะไม่เรียบๆนะ
ใช่
แล้วก็คาลิเปอร์ใส่มาสีแดง
สีแดงเลยนะครับตัด
ครับคือแต่งนิดๆหน่อยๆมันก็สวยแล้วอะ
ถูกต้อง
จริงๆถ้าไปใส่เพิ่มอย่างนู้นนี่นั่นอีกหน่อยมันก็โอ้โหรับรองสวยมากเลย
คือมันจะเป็น feel แบบดู feel แบบยุโรปหน่อย
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งตัวเนี้ยก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ นี่คือ
ครับพี่เอิร์ธ
Pro X Sunroof นะฮะก็มี Sunroof ใส่มาให้ครับ
อืม
หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับผม
บาทนะครับ ค่ายนี้ก็ชอบ เก้าร้อย บาท
อ่ะ
เลขมงคล
เลขมงคลนะครับ
นะ คันนี้ไม่พอ ขยับมา คันนี้นี่
อันนี้แบบสายครอบครัว
รถไฟฟ้าช่วงนี้บอกว่า
ใช่
รถแบบนี้ เอ็ม พี วี อะดุมากเลยนะ
ใช่พี่เอิร์ธ
หลายค่ายนี่แบบโอ้โหนะมาแต่ว่าต้องบอกว่าคันนี้เราจะเห็นบนถนนนะ
ถูกต้อง
ค่อนข้างเยอะมากนะ
อืม เรียกว่าเขานำนำมาเป็นแรก ๆ เลย
แรกๆ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะที่มาในประเทศไทยที่เป็น
ใช่ใช่
Maxus ไนน์ เป็นคือปล่อยลงถนนได้คันแรกอะ
ใช่ครับ อ่ามาก่อนเลย
แล้วคนจองเยอะมากนะครับ
เนี่ยแล้วสีก็แบบ
แล้ว
สีวัยรุ่นอยู่นะ
ใช
อ่าสีแบบเทานมนะครับ
่
ตัดกับหลังคาดำ
เออ
ล้อ two-tone นะ
เนี่ย
ประตูสไลด์ไฟฟ้า
แล้วนี่จุดขายเขาที่เขาขายดี เพราะว่าข้างในเนี่ยฮะ ดูสิ
เขาเป็นเบาะ วี ไอ พี
ถูกเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่ก็ลองนั่ง โอ้โห
อื้อหือนี่
เบาะ
ข้างหน้านี่ก็มีที่เหยียบไว้ได้นะแล้วก็
เป็นเบาะเดี่ยวเลยฮะ
อันเนี้ยเนี่ยหน้าจงหน้าจอเขาเนี่ยนะ
อ่า
นี่คือระบบสัมผัสนะ เอียงได้เนี่ย นี่เห็นไหมกดปรับไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหม
ปรับไฟฟ้า นะครับ ควบคุมพวกระบบมัลติมีเดียได้ด้วยใช่ไหมครับพี่เอิร์ธ
ใช่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยมี
อืม
memory มี ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีนวดด้วยนะนี่
อ๋อมีเบาะนวดด้วย
นี่นี่มีเบาะนวดด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกดนวดได้เนี่ย
แอบดู อ๋อ
นี่เห็นไหมเท่มาก
ที่วางแก้ว
ไม่ไม่ไม่พอไม่พอนี่ด้วยนี่ด้วยนี่
มีโต๊ะด้วย
นี่ นี่ นี่เออ
นี่อยู่บนเครื่องบินหรือเปล่า
โอ้โห first class ชัดๆเห็นไหมนี่เก็บง่ายๆนะนี่แล้วเบาะ
<laughs> โอ้โห เก็บซ่อนได้เรียบร้อยแล้วก็ เดินเห็นไหมเพื่อนๆ
นี่
สามารถที่จะเดินตรงกลางเนี่ยอ่าไปด้านหลังได้
ตรงกลางเนี่ยเดินได้เข้าไปข้างหลังได้
ก็มีเบาะที่นั่งอยู่อีกนะครับ
เนี่ยตรงนี้ก็มีตรงปลั๊กไฟนี่ปลั๊กไฟด้วยนะร้อยห้าสิบวัตต์นะ
อืม ครับ
นี่ก็คือเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กได้สบายนะครับแล้วก็มีแอร์ควบคุมด้านหลังอีกได้หลังคาเนี่ยเป็นซันรูฟนะสองข้างเลยข้างหน้าแล้วก็ข้างตรงกลางนี้เปิดได้นะโอ้โหคือมันครบอ่ะต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ครบ
อืม ไปได้ทั้งครอบครัวนะ
ใช่
ใช้งานได้แบบสบายๆ
ราคา นี่คือตัวท็อปแล้วนะสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพัน บาท
ใช่
ก็ เก้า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 
ใช่ยิ่งดี
<laughs> ลงท้ายนะครับ
เท่มากครับยังเหลืออีกกี่รุ่นไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าที่เหลือเป็นไงบ้างฮะ
ไปครับ
แต่นั้นคุณบอกว่าคันเมื่อกี้มันใหญ่ไปราคาแพงไป
อ่ะ ย่อม อันนี้ก็เรียกว่าไซส์ย่อมเยาลงมา
ใช่ครับเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าไซส์จะย่อมเยาลงมานิดนึงแน่นอนความหรูหราไม่เท่า
อ่า อ่ะ ครับพี่เอิร์ธ
แต่ก็ทดแทนกันได้อยู่เหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่ ไม่ได้เล็กนะ
ไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะ ก็เรียกน่าจะดูแบบพอดีพอดี
ใช่
แล้วก็ยังโดดเด่นด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้า
อ่า คือมันไม่ ต้องเรียกไงมันอยู่ระหว่างกลางนะระหว่างรถ
อืม
เอ็ม พี วี อย่างตัว Maxus ไนน์
ครับพี่เอิร์ธ
กับตัวที่เป็นพวกเจ็ดที่นั่งในตลาดทั่วๆไปอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าคันนี้มันเป็นลักษณะ คือมันเป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่หรูเท่าตัว Maxus ไนน์นะ
ใช่อ่าตัวเบาะตัวอะไรก็อาจจะไม่ได้แบบดูอลังการเท่าตัวรุ่นโน้น
อ่าใช่ เนี่ยเนี่ยมันก็ยังใช้เป็นแบบแมนนวลมืออยู่อะไรอย่างงี้นะแล้วเนี่ยก็จะขยับ
แมนนวลนะครับ แต่ว่าพื้นที่ด้านในเขาก็กว้างขวางนะพี่เอิร์ธ
กว้างอยู่กว้างอยู่แล้วครับ แล้วก็คือเดินได้อะเดินได้แล้วก็รู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่าพวกเจ็ดที่นั่งทั่วๆไปนะครับ
อ่าฮะ
ก็นั่งสบาย
อืม
แต่ว่าหลังคาเนี่ยอย่างที่บอกว่า อันนี้มันเป็นชุดเดียวเมื่อกี้มันแบ่งสองชุดใช่ไหม
เมื่อกี้มันจะเป็นสองตอนอืม
อ่ามันเป็นสองตอนมีข้างหน้ากับตรงหลังข้างหลัง แต่ว่าอันนี้มันจะมีเฉพาะด้านหน้าเปิดไปตรงนี้มันเป็นแค่หลังคากระจก
อ่าฮะครับ
นะครับ แต่ประตูมันก็ไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็มีตัวแยกโซนของแอร์ได้สามโซนครับก็โอเคนะครับ
ใช่ สองฝั่ง
มีช่ององค์ช่องแอร์อะไรพวกนี้
อืม ครบครัน
นะครับก็ถือว่าครบครัน
ก็เนี่ย ราคาของเขาอันนี้เป็น
รุ่น X
Maxus เจ็ด เอ็กซ์ Sunroof อยู่ที่
อ่า
หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
อ่า รุ่นนี้ไม่มีเก้าร้อยนะอ่า
นะครับ อ่ะใช่
เอาไปดูท้ายดีกว่าเนี่ย จะดูบอกว่า
นี่
จริงหรือเปล่า เนี่ยบอกว่านี่เห็นไหมบอก
คือเขาก็จะเป็นรถตู้แบบสามแถว
ใช่
นะครับ
เจ็ดที่นั่งนะ ก็คือข้างหลังพับหกสิบสี่สิบเนี่ย
อืม
นั่งดูดิที่นั่งเหลือสบายสบายคือมันเจ็ดที่นั่งที่นั่งแบบสบายจริงอ่ะ นั่งได้จริงอ่ะ
คือคือแถวสามมานั่งได้จริง
เออ นั่งได้จริง
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็ยังมีอ่ะที่วางของตรงนี้เหลืออีก
ใช่
ประมาณหนึ่งนะอ่า
เออ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทางเลือกนะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากได้รถแบบนี้
ใช่
แต่ว่าแบบนู้นราคามันสูงไปแล้วก็คันมันใหญ่เกินไป
อืม
อาจจะใช้ daily life ได้แบบลำบากอะไรเงี้ย
ก็ลองดูไซส์
ขับ เออ
ที่เล็กลงมาหน่อย
ใช่ครับก็เป็น Maxus เซเว่น
นะครับ
ครับ คันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าราคาก็ล้านเจ็ดกว่าๆนะครับเนี่ยดูดิ
ถูกต้องแล้วก็เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานไม่ต้องไปติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้วุ่นวายนะครับ
ใช่ แล้วก็คันสุดท้ายคันนี้ยังอยู่นะครับ
อ่ะ
อ่างานก่อนยังห่วงไม่ค่อยอยากให้ดูอยู่เลยนี่รอบนี้เปิดเลยเต็มที่นะฮะ
ใช่
นี่คือ MG Cyberster ครับคันสีแดงขนาดนี้เป็น Roadster นะ
เปิดประทุน
เป็นรถสไตล์ Roadster แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณสามารถจับจองได้ในราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่
บาทนะฮะ
ก็เปิดประทุนรับลมได้แบบว่าชิล
อ่าคือก่อนหน้านี้ก่อนงานนี้เขาอาจจะมีล้อมรั้ว
ๆ อ่า
ให้ดูยากหน่อยอย่างเงี้ยวันนี้ลุยเลยเนี่ย
ใช่ เพราะว่า ตอนนี้เขาเรียกว่าน่าจะเห็นลูกค้าเนาะ
ใช่ใช่เอาไปขับมันเยอะแล้ว
แบบขับใช้งานอะไรกันแบบ
ใช่
เริ่มหนาตานี่
อ่า ก็ต้องบอกว่าถ้านึกถึงว่าถ้าเกิดเราจะขับรถเป็น roadster ซุปเปอร์คาร์หรือว่าอะไรประมาณนี้นะ
อ่ะ ใช่ครับพี่เอิร์ธ
ในราคานี้ไม่หาซื้อไม่ได้นะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แรงขนาดนี้ด้วย แล้วก็แบบเท่ขนาดนี้สองประตูสีแดง
แล้วคือ คือคุณได้รถเปิดประทุนน่ะ
ใช่
อ่า
รถเปิดประทุนนะ เออ
เนี่ยแล้วดูประตู
ดูมันดูโดดเด่นน่ะขับไปใน่ถนนเนี่ยมันนอกจากสีมาโดดเด่นแล้วรูปร่างหน้าตาก็ยังโดดเด่น
ใช เนี่ยแล้วเวลาเปิดประตูลงมาเนี่ยประตูแบบปีกนกนะ
ใช่
ไม่ได้เปิดออกไปแบบธรรมดาด้วยใช่
ใช่ครับ ก็เอาแบบ เท่อะเท่อะใช่
ถูกต้อง
ในราคาแค่ สองล้านห้ามีทอน
ใครงบถึงก็
ลุยเนี่ย
ลุยนะครับผมโอเค
อ่ะก็นี่ก็เป็นคร่าวๆครับของบูธ MG นะครับที่งาน
ครับพี่เอิร์ธ
Motor Show สองพันยี่สิบห้า ครับ ที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีฮะ
ก็มากันได้นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่หกเมษายนนี้นะครับ
อืม อ่าคือมีข้อเสนอเยอะแยะมากมายมีโปรโมชั่นเพียบนะครับ
อืม
มาคุยกับน้องๆได้เลยครับ ที่เป็นที่ปรึกษาการขาย
อืม
รับรองว่าเขาจัดโปรโมชั่นให้เต็มที่แน่นอน
แล้วต้องบอกว่าราคาในงาน
โอ้
ครั้งนี้คือคือลดพิเศษมากๆนะ
สุดจริงๆ ใช่ สุดจริงๆ
คือใครที่แบบกำลังลังเลหรือว่ากำลังจะตัดสินใจ
อ่าเพราะว่าพี่ตุ้มบอกแล้วฮะ
ต้องมา
ประกาศสงครามราคา
<laughs>
แล้วนะครับ ต้องสู้แล้วครับ
ครับผม
อยู่ไม่ได้แล้วนะครับก็นี่เป็นคร่าวๆครับ
อืม
ถ้าใครสนใจก็ต้องแวะมาได้ครับ นี่ก็คือทั้งหมดครับบูธ MG ครับ ส่วนบูธต่อไปจะไปที่บูธไหนไปดูกันครับ